อิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง สาธุสาธุสาธุโอมนะมะพัทธะ มหาพรหมสุริยะวรมันนามะ โอมนะมะพัทธะ มหาพรหมสุริยะวรมันนามะ สุริยะจันทิมาอาโปเทวาโสโมจา ยัสสาอิทิมันโตสุติมันโตอาคันตุวะสนาสภา ยถาสุขังผลิกัมมัง มหาเทพเทวาขอจงมาประสิทธิ ประสิทธิเมตี โองการราพินทุ นาทังอุปันนัง พรหมาสหา ปฏินามะอาทิกเป สุอาคาโต ปัญจ ปทุมังทิสวานทัสวิปี ปะสะอุอสังวิสุโร ปุสะภุภา ยมราชาโน สุริยาวรมัน มหาเทพมหานาคา องค์วิสุทธิเทวา ขอจงมาประสิทธิ ประสิทธิเมตี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิราโภสิทธิเตโช ชโยนิจจังสัพพระสิทธิขอจงมาประสิทธิ ประสิทธิเมตี